สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้ลุงจงจะพาท่านผู้ชมทำสูตรสมุนไพรนะครับ แก้ไอ แก้ไอเรื้อรัง ไอกรน แก้หลอดลมอักเสบนะครับ หรือว่าระบบทางเดินหายใจติดเชื้อนะครับ จากดอกดาวเรืองนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ ดอกดาวเรืองก็ประมาณ 10 ถึง 15 ดอกนะครับ ดาวเรืองสดนะครับ เรามาล้างให้สะอาด ล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาต้มเลยนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปก็พอท่วมตัวยา พอท่วมดอกดาวเรืองนะครับ นี่ แล้วก็ต้มนะครับ ต้มน้ำเดือดนะครับ จากน้ำเดือดไป ก็ต้มให้มันจนรู้ว่าสีของน้ำมันเปลี่ยนไป ก็แสดงว่าตัวยามันออกแล้วนะครับ ก็หยุดได้นะครับ ตัวยาน่าจะออกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เราก็นำมารินใส่แก้วนะครับ พร้อมดื่มเลยนะครับ นี่ครับ สมุนไพรดอกดาวเรืองต้มนะครับ นำรินใส่แก้วเลยนะครับ หรือใครจะกรองก็ได้นะครับ ก่อนดื่มนะครับ ก่อนดื่มเราก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงนะครับ เติมน้ำตาลลงไปประมาณช้อนชาหนึ่งนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ สมุนไพรแก้ไอ ไอเรื้อรัง ไอกรน แก้หลอดลมอักเสบ แก้ระบบทางเดินหายใจติดเชื้อนะครับ เราก็ทำกินครับ วันหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ นี่ก็จะสามารถรักษาอาการดังกล่าวได้นะครับ สุดยอดนะครับ สมุนไพรดาวเรืองของเรา สำหรับวันนี้ลุงจงก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ